คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมอันเป็นที่รักทุกท่านครับ เราสามคนพ่อและก็ลูกสาวทั้งสองคน หลังจากที่พวกเขาเรียนจบ เขาก็ต่างแยกย้ายไปทำงานคนละที่กันนะครับ พี่สาวก็ไปอยู่ที่หนึ่ง น้องสาวก็ไปอยู่ที่หนึ่ง ส่วนตัวผมเองซึ่งเป็นคุณพ่อก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ด้วยเวลาทำงาน เวลาหยุดวันหยุดไม่ตรงกัน โอกาสที่เราจะเจอกันนั้นยากมากครับ เพราะว่าหยุดไม่ตรงกันสักอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันนะครับ วันนี้โอกาสดีมากๆที่ลูกสาวมาทำกับข้าวนะครับ มาดูกันว่าเขาจะทำอะไรกับเมนูแรก ผัดข้าวโพดใส่หมูนะครับ และตามมาด้วยเมนูที่สอง ผัดกระเพราไข่ใส่ตับหมูนะครับ ดูท่าทางแล้วก็น่าจะอร่อยกันเลยทีเดียวครับฝีมือลูกสาวคนเล็กนะครับ ตามด้วยข้าวต้มหมูอีกแล้วครับ ฝากกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีครับ